เอาพี่น้องเอ้ย เปิดภาพเปิดคลิปออกมากะ พาพี่พาน้องมาตากแดดอีกคือเก่าเด้อ มื้อนี้ก็ได้ มาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำพี่น้องเอ้ยเนาะ หลังจากมื้อวานนี่ก็เกี่ยวข้าวอยู่นาแม่น้องนิว มามื้อนี้ก็มาทางนาลาวคือเก่า แต่ว่าบ่ได้เกี่ยวนาลาวพี่น้องเอ้ย นาลาวแล้วแล้ว เบิดข้าวสุกเลย สิมาเกี่ยวนาบ่าวจันเพิ่น นาแม่น้องเชอเนาะ ข้าวที่ว่าเพิ่นหว่านแล้วมันบ่ออก ให้เฮามาดำเอา งานที่เฮาดำเอาเนี่ยเนาะ งานน้อยหนึ่งดอก พากันมาเกี่ยวนี่ก่อน ก่อนสิไปเกี่ยวอยู่ทางนาเฮา นาเฮาก็เริ่มสุกแล้ว ใกล้สิพอเกี่ยวแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็พากันมาเกี่ยวพี้ก่อน ทางบ่าวลาวเพิ่น ทางลุงจอยเพิ่นใส่อยู่พุ้นน่ะ ก่อนอื่นก็ขอกราบทักทายสบายดีตอนเช้าๆ เนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่เช้าปานใด แต่ 8 โมงพอดีเลยพี่น้องเอ้ย สวยเติบเลย มาถ่าเจ้าของแล้ว เจ้าของแล้วทันได้ลงมาอยู่ พากันเกี่ยวก่อนเลย ลาวสิฮ้ายหัวแล้วเนาะ <laughs> โอ้ย ไปไป มาเกี่ยวข้าวอีกมื้อนี้กะ คือว่าดำพอผัน ไปดินำน้องวินถ่าดอกเด้อ โอ้ ให้ตาเมืออยู่เฮือนน้องวินพุ้น อย่าดื้อเด้อ จักหน่อยแม่พาเมือ อึบ อยากมีน้ำเนาะ น้ำหนองสระซึมลงมานี่บ่ เอาตั้งกล้องไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ย เชะเบิ่ง มาก็มานะ มีน้ำมันเหยียบพรเข่าได้เบิ่ง ดินแห้งบ่ค่อยอยากงามปานใดเนาะ สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย จักเห็นหรือบ่น่ะ ตั้งกล้องไว้โน่นพุ้น มันเกี่ยว มันก่อยจนอันนั้นแหละนี่ หักทบลงเลย มันล้ม ล้มแล้วมันหักลง ได้ถามหมู่มันอีกแล้ว หมู่มันยังบ่สุกเนาะ ออกกับบ่ลูกเอ้ย แต่หนองสระน่ะ พากันเข้าไปซะ เออ ป้า ลูกปลา เด้อ มาก็มานำ มายอพอดเข้าแหละ โอ้ย น้ำเนาะ น้ำหนองสระมันซึมลงมาแล้ว ไล่เมือเลย ถุงมือนำกระตานะเฮ้ย ให้มาเจ้าใส่ถุงมือ ไปแล้ว เบิ่งน้องเด้อ อย่าดื้อเด้อ จักหน่อยแม่เมือปะได้ คำดื้อ
ดีใจแล้ว
ดีใจจังเลยติ เออ หายังน่ะ ถ้าเขาอันว่าเขาเพิ่นหว่านแน่ มันหนดเกี่ยวอย่างยากแน่ เขาเกี่ยวบ่ได้เลย ยำยำบ่
ยำก็ยี่อยู่
มีเพียแล้ว งัวหมุนหัวเข้ามากินหมด หมากคือเขาขึ้นคือเขา
หนาวๆ นี่เกี่ยวอะไร
เกี่ยวทางโน้นหนูก็มีน้ำนะ
หน้าเขาบ่ได้เกี่ยวว่าเขามากันขึ้นมาเบิดทั่ว
เขาทำที่เขาเฮานี่แหละ กลาง
เกี่ยวยาก มีแนวอยู่ มีแต่มักยากวะ สบายเดี๋ยวไว้
จะว่าหยังคะ
เขาเกี่ยวยาก มีแนวมันอยู่แล้ววะ
ลืมเลยเด้อ เอาปลาดุกลงมานำก่อน มันมีขี้ตมพี่น้องเอ้ย มีน้ำ ตั้งไว้อยู่ข้างหน้ามันบ่เห็น เนี่ยเกี่ยวยากแน่ มันเป็นข้าวที่ว่า อันนั้น มาตอนลำบ่ได้อ่อนนะหะเมย มาตอนลำแข็งๆ นะ
โอ้โห
วันนี้น่ะอ่อนนะ มือจนไข้ว่าพากันลำสามสี่คน ป้าใหญ่ แม่น้องนิว แม่เชอ ข่อย แน่น้ำนะพี่น้องเอ้ย น้ำชึมมาแต่หนองสระแล้วบ่อยเนาะ มันเป็นข้าวที่ว่าบ่าวจันเพิ่นเอามาหว่านพร้อมกับข้าวเฮาดำพร้อม มันอยากเกี่ยวยาก อึบ เกี่ยวยากแน่จักหน่อย แต่มันล่มแน่แหละเนาะ อึบ หญ้ากะกามใหญ่ โอ้โห เป็นหญ้า หน้าแม่น้องนิวเพิ่นก็ยังคนแหละพี่น้อง ยังไปคนมัน เขาซุกเพิ่นก็เบิดแล้วเด้ ยังละปั่นผัวละมาพุ้นแหละ ก็สิได้ปั่น โอ้ น้ำลายเด้อ ตัวดำผัดนี่ เปะใส่ลำใส่วันหนึ่งไปเดินไปวันหนึ่ง หมูอยู่ของเก่าอะ เรากะนักมือเตะอยู่ได้ มารับหอดเท้าเสาะ หลายเติบอยู่ หอดอยู่แต่ว่าเนาะ ถ้ากันเว้ากันเขาบ่าวจันเพิ่นเฮ็ดกับแม่น้องเชอสิได้บ่ ชาวเสาะเพิ่นน่ะ คือสิฮอดอยู่ดอกเนาะ มันก็งามเติบอยู่ บ่งามเติบขี้ได้แหละ หมองงามก็งามหมองขี้ได้ก็ขี้ได้ นี่หมองขี้ได้หมองงามนำแน่ อึบ น้ำแคมมันนั่น แต่หญ้ายุบ ยิบมัน น้ำหนองสะซึมลงมาหนองสะก็บกไว้ซะน้ำหนองเพิ่น แต่มันซึมลงไหหน้าลงทางพุ่นแล้วพอแต่ว่าน้ำอ่างอยู่ น้ำไหลดอกให้ บ่แตกก็น้ำทำไรก็ทำนั้น อึ๊บ เป็นที่ไร
ลงเพลงเพลงดิ
มันบ่งามนะ มันบ่แตกกอได้ ถ้าลำใจนี่ยังไงคือเก่า
หน้าบ้านกับหน้านู่นเนาะ
มันเป็นหน้าดินแห่ดินดะดินแข็งๆนะดินดาน แน่ดินแห่แน่ดินดานแน่ปนกัน ที่หน้าแล้วว่าเราสิดำเอาดอก ลำเอาคือสิได้ดายเติบอยู่ เอาครัวได้ก็งามอยู่เขาน้ำกะ จ้างคนลำเอามีเวลากะลำ ถ้าเดียว เวลาไปได้ดอกหน้าคนกะ หนึ่ง สองสาม สี่ห้าให้พี่น้องเลย น้ำแม่ตุ้ยแบ่งให้เฮ็ดเนาะ นี่หาให้ แต่ว่าสิได้จักสอบแล้วเฮ็ดหน้าปีเด็ก หว่านปะไว้ว่าสิ หว่านขูดไว้ จักงัวบ่จักสัง ทางพุ้นกะงัวลงมากินเบิดแล้ว แซวอยู่ งัวหมุนฮั้ว แซวอยู่ มาที่นี่กะเต็มปึ้งอยู่งัว บ่ลมปานใดจักมื้อ วานเนี่ยตอนแลงผัดหนาว ยันสวยพุ้นติ คันมันลม มันลมแต่เช้าอยู่ แต่ก็เบิดพายุเลย พายุลม ลมกะลมแฮง คันคือเฮาหาบข้าว คือเฮาขนข้าวแต่เก่านี่ โอ้ ปิวพุ้นเด้ ถ้าเบิ่งผู้เจ้าเพิ่นลงมา จักสิพอเกี่ยวหรือบ่ทางนั้นพี่น้อง กับเทิงพุ้น ใกล้เฮือนพ่อแขกพุ้น คันพอเกี่ยวก็เกี่ยวเลย คันพอเกี่ยวก็เฮาก็สิเกี่ยวแต่งานนี้เนาะ เกี่ยวแต่งานที่เฮาดำนั่นแหละ เพราะว่านั่นมันก็ยังบ่อยากสุกปานใด เดี๋ยวรอถ้าอีกจักมื้อพุ้นแหละ จั่งสิพากันพอเกี่ยว เด้ นี่ก็งานหนึ่ง งานที่ดำนั่นแหละ ก็บ่ได้ใหญ่ปานใด บ่ได้น้อยปานใด ธรรมดา อันนั้นมันคือเดี๋ยวเบิ่งคือยังอยากเขียวอยู่ น้องอีตือเพิ่นก็มานำ ไปเล่นนำน้องวินพุ้น ให้อยากมานำป้า ป้าอุ้มบ่อยากลงเลย เออ คือข้าวอันลูกเผิ่งลูกหยังเนาะ ข้าวที่เพิ่นเอามาแต่เซโปน ที่ว่าจารย์เพิ่นเอามาแต่เหนือพุ้นแหละพี่น้อง
เขาให้เขาได้นี่
เออ เขาไฮ่ได้มัน มิดสิปุ้มเนาะ มิดเขาไฮ่เพิ่นน่ะ อยู่ทางบ่าวลาวพุ้น ทางข้างนั้น อันนี้บ่มีทางนี้ เฮาก็เลยมาลำใส่อันนี้ เขาไฮ่เพิ่นมันสิออกมิดแบบ มิดบุบปุ้มพี่น้องเอ้ย นี่มันมิดยาวเข้านาเฮานี่เนาะ นี่นะ พวงบ่อยากใหญ่ปานใด แถวนี้บ่มีเลยแหละที่เฮา แข็งนะวะ เขาไฮ่วะ ที่เฮาดำ เบิ่ง ไปเบิ่งนำเราก่อน มาเบิ่งก่อน เอิบ หญ้ารกรก มันมีน้ำแล้วย้ายมาทางนี้เด้ <laughs> ย้ายมาทางนี้หญ้าหลายได้อหำเว้ย นี่เด้ ตัวนี้น่ะงาม เปิ้น นี่เด้ เปิ้นสร้างมา อันนี้น่ะพี่น้องเอ้ย ตัวนี้ สิได้มันตัวนี้แหละงามซ้ำน่ะ พอเกี่ยวแล้วหำเว้ย นี่ก็ได้ พอเกี่ยวเบิดเลย ตามคำสั่งว่า น่าสิได้มันตัวนี้ได้หลายนี่ งามอยู่ คำซ้ำไฮ่นี่เบิดเด้อ โอ้ย ซ้ำสิเอาเข่าเนาะ มึงแน่หมากมันน่ะ พอดีได้ซ้ำนี่น่ะ อ๋อ โอ้ พี่น้องเอ้ย มีแต่พวงใหญ่ๆ ไฮ่อยู่ใต้ต้นไม้ใต้นาพ่อแขกนี่ ฮ่มเถียงพ่อแขกนี่ น่ะ ป๊าด ยังเขียวอยู่บ่ทางนี้ มันเป็นบางบ่อนเนาะ บางบ่อนก็คือสุก บางบ่อนก็คือยังเขียว นี่เด้ หมากเป็นงูนอยู่ทางนี้ อ๋อ งามแหละ เราสิได้ตัวนี้แหละ คักอีดีพี่น้องเอ้ย นี่นะ หมากมันย้อนอยู่เต็ม ฮะ เป็นนี่ได ทางนี้เขาไฮ่ทางนี้ เออ นี่เด้ เขาไฮ่เพิ่น มีทางมาลาวมาเกี่ยวพี่น้อง
สีดำก็มีสี
เออ มันมีเม็ดสีดำพร้อมนะ เบิ่ง เบิ่ง สิมาให้ป้าลุงเบิ่งก่อน เขาไฮ่ที่บ่าวจันเพิ่นเอามาอยู่นำน้องน้ำบ่ ดูดีได้เพิ่นว่าพี่น้อง อันนี้เด้ เม็ดมันนะ เม็ดสีปุ้มเนาะ อันนี้เม็ดขาวตัวนี้ ปุ้มคือกันแต่ว่าเม็ดขาว บ่ได้คือกันกับข้าวนาเฮาได้เนาะ พวงน้อยเนาะ พวงมันน้อยๆ เม็ดอันนี้ก็เม็ดปุ้มคือกัน แต่ว่าเม็ดเป็นสีดำๆ คือข้าวก่ำนี่
แข็งในตัวมันก็
ลำมันแข็งเนาะ แต่ข้างในมันก็เป็นสีขาวคือกัน แข็งนะครับ
แข็งนะ
บ่ หมากในมันก็แข็งนะ
หนึ่งก็สิอ่อนเนาะ
หนึ่งก็แข็งจ้ะ มันอยากแข็งนะพี่น้อง ข้าวไฮ่ นี่เด้
มันสู้ดินเลย
เม็ดเพิ่นกะ มันดินอยู่ทางโน่นเนาะ เพิ่นดำอยู่ทางโน่นวะ นี่นะ มันบ่อยากฮวงใหญ่ปานใด มันอยากเป็นฮวงน้อยๆเนาะ นี่ นี่พี่น้องเอ้ย หลายฮวงมารวมกันก็ส่ำข้าวเฮาฮวงหนึ่ง นี่ เป็นเม็ดสีปุ้มแบบนี้ นี่สิเป็นข้าวไฮ่ แต่ว่าลำมันแข็งเนาะ ลำมันนี่น่ะ มันสิยืนอยู่ทนอันนี้ มันสิได้
มีล่มนะ
บ่ล่ม แบบว่าเวลาเฮาใส่ เฮาลำกะ เกี่ยวไว้ทางนี้ได้ เทื่อเราอยากได้แนวมัน <laughs> ประตูแล้วอยากได้แนวเพิ่นไปหว่านใส่ไฮ่ เพิ่นจักได้เดี๋ยวบ่ได้นี่ได้พี่น้องเอ้ย ประตูเอาเมือหว่านเมือปลูก ก็ยังบ่พอเกี่ยวบ่เราก็นี่ได้ เอ้ย ครีมบ่ นี่เลย ไอ้แถวนี้แหละ คำลาสิได้กะ หม่องนี่แหละ เพราะว่าหม่องลุงจ้อยพู้นน่ะ มันสิเป็นข้าวที่เฮาดำ อันนี้มันมีอยู่ เฮาก็เลยไปดำใส่ นี่ น้ำบ่าวลาวเพิ่นนี่แหละ เราเกี่ยวทางนี้ มันบ่มีน้ำปานใดเนาะ ทางนั้นน่ะน้ำอังอยู่ <laughs> มันฮวงน้อยเนาะ
แต่เมื่อรวมกันนี่
เออ มันน้ำหนองสายเด้อ หญ้าหลายช่ำบุญ <laughs> ต่างกับน้ำปลาหญ้าพี่น้องเอ้ย นี่ก็งามอยู่นะ แต่ว่ามันหัก แล้วแต่ผู้มักให้เนาะ นี่เม็ดมันกะสิ ไปยังสาว <laughs> หมาน้องจุกนำน้องมาได้ เอ้ยครีมกับเอ้ยซิม ให้หน่อยน้องกับเมือแล้วด้วย ไปไปสามารถอันบุกหญ้าก่อนพี่น้อง ว้า บุกเล่นตรงหญ้านี่ครับ นี่เนี่ยสีน้ำตาลหนึ่ง เอ้ย พี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ พู้น สีน้ำตาล
เกี่ยว
พี่น้องเอ้ย <laughs> ตรงใหญ่หนึ่ง เล่อยู่ โอ้ นี่เป็นข้าวไฮ่เบิดทางนี้เนาะ มันบ่ได้แตะกอได้ ฮวงน้อยพี่น้องเอ้ย บ่อยากอันนั้นปานใด แต่ว่าเบิ่งหมากมันก็งามอยู่ แต่ฮวงมันอยากน้อยเนาะ นี่นะ หมากหมูปุ้ม มีดหมูปุ้ม เดี๋ยวไปเคลียร์มาใส่ข่อยเด้อ เออ ข่อยสิมาเกี่ยวทางน้ำพี่เด้อ เจ้าเกี่ยวทางโน้นพี่เด้อเสียเด้อ เกี่ยวทางนั้นแหละ อ้อ หญ้าพี่น้องเอ้ย โอ้ เอ็มอยู่ <laughs> ยืนงงได้ลงหญ้าบัดนี้ <laughs> จะบอกแม่กูติ งกูมาตากแดดวะ <laughs> ไปไปช่วยกันพี่น้องเอ้ย อีกจักหน่อยก็แล้วแหละเนาะ สู้อีกวาดนี้ เอาก็ได้ พากันอดทนเอา อีกบ่โดน ก็คือสิแล้วสิทั่ว ไป สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวแม่น้องเตอร์สิจบคลิปก่อน เดี๋ยวเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำก่อนเนาะ วันนี้ก็มาเกี่ยวข้าวแม่น้องเชอพี่น้องเอ้ย มาเกี่ยวข้าวนาบ่าวจันเพิ่น นาหว่านเพิ่นนี่แหละ นาดำเพิ่นเนาะ ไป ฝากเป็นกำลังใจให้กันคือเก่า แม่น้องเชอยังบ่ลงมา เดี๋ยวจักหน่อยเพิ่นลงมานำหลังเพิ่นน่ะ ไปพ้อกันอีกคลิปหน้า คลิปนี้สบายดีป้าลุงกันเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อเนาะ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบมุกขอบใจ ที่เข้ามาให้กำลังใจแม่น้องเตอร์คือเก่าคือเดิมเนาะ ที่สำคัญกะบ่ข้ามโฆษณาพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ไปแล้ว สบายดีเด้อเนาะ สู้ๆ ไป ไปพี่น้องเอ้ย เออ มาเกี่ยวอันนี้เพิ่น ข้าวอันนี้เพิ่นแหละ บ่ได้ไปนาบ่มื้อนี้ บ่ เออ วานนี้คือว่าไปนา ว่าแม่ตู้ไปนา
ไปนา ที่ว่าเขาสิมาปั่น
ยังบ่ได้ปั่นบ่ เออ เปิดให้หลานซั่นติ